โอ้โหเช้านี้ เช้าวันเสาร์สบายๆฮะ พามาจิบกาแฟชมดอกไม้สวยๆเป็นบัวดินฮะบัวดินดอกใหญ่ฮะ สีชมพู สวยงามมากๆ ยังไม่บานนะมาดูตอนตูมๆนี่แหละ ตื่นเช้ามา สวยงามจริงๆฮะนี่
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันเสาร์ สบายๆอีกแล้ววันหยุดของพวกเรา นะ ใครที่เป็นข้าราชการนะ วันเสาร์อาทิตย์นี่ก็ถือว่าเป็นวันหยุดพักผ่อน วันนี้ตื่นเช้ามา แวะมาชมสวนหลังแฟลต6นะเป็นของน้องอำนาจนะ ชอบปลูกต้นไม้ นะ เป็นคนที่ ทำสวนเก่งมาก นี่ก็ปลูก ไม้ประดับใส่กะละมัง โอ้โหสวยจริงๆฮะเนี่ย เห็นดอกแล้วชื่นใจเลย พามาชมกันเป็นดอกบัวดินฮะดอกบัวดินดอกใหญ่ เนี่ยกำลัง แทงช่อดอกออกเพียบเลย เยอะมากนี่ ดอกถือว่าดอกใหญ่นะ เนี่ยกำลังเริ่มบาน นี่ แย้มบานสวยๆกลีบดอกเนี่ย น่าจะประมาณสัก 2-3 เซนติเมตรเลย พอถ้าบานกว้างออกไปก็น่าจะ 7-8 เซนละนะ คืออย่างน้อยก็น่าจะ6 เซนนะ หรือว่า2 นิ้วประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะ มาดูตอนตูมๆยังสวยเลย นี่แหละธรรมชาติที่สวย เห็นงามๆเลยต้องเก็บมาฝากกันหน่อยนะ ดอกไม้สวยดูเหมือนแม่ ดูเหมือนเราไปชมสวนดอกกระเจียวเลย ดอกใหญ่ฮะดอกใหญ่ น่ารักมากก็เป็นไม้ที่ถือว่าปลูกมีหัวอยู่ใต้ดินเหมือนหัวหอมนะ อันนี้เขาปลูกใส่กะละมังเก่ากะละมังแตกนะ ถือว่าแน่นพอสมควรเลย เดี๋ยวน้าเล็กต้อง ขอแบ่งเข้าไปปลูกบ้างแล้วเห็นสวยแบบนี้ ดูแล้ว สวยงาม ดูแล้วเพลินดีฮะนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ เป็นคลิปสั้นๆจิบกาแฟชมดอกบัวดินสีชมพูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ